ทักทายตอนเช้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ฝนตกนะคะทุกคน
ใช่ ไหนที่อยู่ไปไหน
อันนี้ก็โอ้
ไปไหน
ไปตรงนี้ ดูสิฝนตกเฉยคือแบบ
ใช่คือจะ
อ่าอยากจะไปเที่ยว
ฝนตกทั้งคืนเลยเนี่ย
<laughs> น้องหลาวเงินสวยละ <laughs>
หืม สวยนะ
คือแบบตั้งใจมาเที่ยวเชียงตุงนี่จะมา
ใช่ค่ะแต่ว่า
จะมาเที่ยวนู่นเที่ยวนี่คิดไว้เยอะเลยใช่ไหมล่ะ
plan ไว้เยอะเลยแต่ก็ ฝนตกซะงั้น
ไม่ได้ไปแล้วมั้ง แบบนี้ไม่ได้ไปแล้วมั้ง ไปเที่ยวไหนก็แบบว่าไม่สนุกนะคะถ้าฝนตก
ใช่ค่ะ
โอ้ยหนาว
ใช่หนาวมาก
<laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ไหนเอ่ย
เดินไปตลาดค่ะ
ค่ะ เดินไปตลาดในเมืองนั่นเอง แม็กไม่ใช่
ฮะ
<laughs> แม็ก
เอาเข้าไปอยู่ไหนไหมเหรอ
ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินอาเจียนตั้งเขาอันนั้นไปซื้อเขา
เอ้ยเขาก็แจกเขาแจก
เอาเข้าใจเหรอ
ใช่
โอเค
เราจะเข้าไปแบบเนี้ยเขาแจก คือแบบแม่งไม่ได้มา
โอ้ยหนาวมาก
เฮ้ย อุ้ย เปิดด้วยทรงผมใหม่นะคะ
เกือบล้ม <laughs> สวมผมไหมสวยมาก
เก๋สวยอะเนาะ
ใช่
สวยมาก
เฮ้ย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 
โอ้ย <laughs> ฝนก็ตกเลย ไม่ลำบากเลยจริงๆค่ะ อืม
ลำบากกว่านี้ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้กางเกงยาวอีก
เอาดีๆนะ
ไปค่ะไปดูค่ะทุกคน โอ้จะไปซื้ออะไรกันนะคะ
แหมค่ะต้องรอชมนะคะ
ดูฝนตกสิทุกคน หอนาฬิกาว่าจะมาถ่ายตอนเช้าสักหน่อย ไม่ได้ละ
อด อดอดทั้งหมดที่ plan มา
โอ้ทั้งหมด <laughs> นะคะ โอ้เขาสร้างอันเนี้ย
บรรยากาศได้ยิน
เขาสร้างยังไม่เสร็จเลยนะคะเหมือนตลาดตลาดตอนเย็นแบบเนี้ยเนาะ
สร้างอะไร
เนี่ยเนี่ยสามจันเนี้ย ตลาดตอนเย็นนะ
คือคือไม่สารู้แต่ว่าคือเขาเรียกสั่ง
ตลาดตอนเย็นได้เลย อุ้ย เดินไม่ดูทาง เดินไม่ดูทาง คือแบบรองเท้าเปียก
มองแต่ข้างบน มองแต่ข้างบน
<laughs> คือจะบอกว่าฝนตกแบบ ฝนตกอย่างเดียวไม่ใช่นะคะคือแบบหนาวด้วย
ลมด้วย
ดมด้วยนะคะ ตอนนี้เครียดอะไรไม่ถูกแล้วอยากกินของ อุ่นๆร้อนๆโอ้โหเดี๋ยวก็
ชอบจ่องมากเลย
โอ้โห สีผมแจ่มมากเลย
ตรงไป
ตัวเองไหม กำลังชมตัวเองอยู่ <laughs> ดูคนเข้าตลาดสิทุกคน ไม่มีเลย ไม่เหมือนวันปกติ
ใช่วันนี้ฝนตกไม่มีมาแล้วไม่มีจิตใจจะซื้ออะไรเลยตอนนี้ <laughs> ตอนแรกจะซื้ออะไรเยอะแยะมาก
ใช่คิดมาเยอะมากแต่ตอนนี้คือแบบคนไม่มีด้วยอะไรอีกอย่าง
แต่ว่า ฝนตก คิดอะไรไม่ออก <laughs> ฝนตกหนาว
อ่า
หนาวมาก
ดูคนก็ไม่มานะ ทุกคนดูดูดูนี่นี่สิ เหลา นี่ไง ไม่สวยเท่าไหร่เนาะ มันมีจิ๊กกิ๊กเนี่ย อันนี้โยโย่มีอยู่อ่ะ โยโย่อ่ะ อันโยโย่มีอยู่อ่ะ ของเหลามามาหรือเนาะ
อะไรอยู่ๆซื้อแทงมา อะไรเยอะๆนะ
เออ
ในนี่อยู่ เออนั่นน่ะ
นี่ไงเออถามว่าไม่เห็นเลยจริงๆ
ในเนี่ยมันเป็นไง
เอาลองหัวเลย
เอาหัว
<laughs> ลองหัวใช่ ลองหัวน้องเหลา
ไหน
สีเขียวอู้เจ๋งมาก เอานะ
ทาหิง
สีชมพูไม่ไม่เอานะขอขอเป็นสีดำบ้างอะไรก็สีชมพูสีชมพูมันจะแบบว่าชมพูไปหมดแล้วนะคะ
ที่เราว่า
อืม สีดำสีดำ นี่ไง
นี่ก็อันสูงๆเหรอ
ฝน ไม่ใช่เออฝนตกฝนตกจะใส่หมวกแบบนี้เหรอ
แต่มันเงียบทุกนี่เหรอ
โอ้มีจิ๊กอยู่เนี่ย
เอาสีเนี้ย
เอออันนี้อันนี้เนี่ยเป็นสีดำอะมันเมียปะ
นะ
อันนี้เป็นสีดำอะ
สีล้ำได้อัน ลองใส่ดูสิ
ลองใส่ดูสิ
อันนี้ที่หลังดำ
ใส่ใส่ ว้าวทำทำสวยสวย
ยังไงอะ
ไม่ใช่สวยไปอีกแบบนึงแต่ว่ามันไม่
เพราะว่า
ไม่เข้ากับต้องเป็นสีดำอะ ถึงจะสวย เบ ไม่ชอบ
เนี่ยสวย
นี่สวยเหรอ ตรงไหนอะ สวยไหมทุกคน คนอะสวย <laughs> หมกอะไม่รู้
หมวกสวยสวยอยู่
เออไม่ชอบแบบว่ามันมีตัวหนังสือ
ทีลำได้มันมีแบบ นี่อันยาวๆน่ะ อ๋อมีอันนี้ ทีลำได้มีแบบยาวแบบ
เออนี่ไงแล้ว
ไม่พอมีแล้ว
ไหน อ่ะอ่ะโอเค
สวยเหรอ
โอเคสวย
อันนี้เหรอ เนี่ยเนี่ย
สวย ไหน
ในสีเหงค่ะ
เสียงฮาเหรอ
ที่ไหนในค่ะเหง เออเธอผมสั้นแน่ใส่แล้วสวย
ไม่ใช่ลองใส่สีม่วงเทาดูเนาะมันอาจจะเข้าหน้าก็ได้ อันเนี้ย
ใช่เหรอเออเออ
นี่เหมือนของลาวเลยอะข้างในอะ
เออก็มัน เนื้อหางดี
อันไหน สีดำกับสีเนี้ย
สีดำเหรอ
สีดำ
อืม
โอเคเอาสีนี้ เยอะปะอยู่เยอะปะ
เอาสีเหงก็
สีเหแก
สีเหง สิบพันจัด
อ๋อ สี่พันจาร์ดนะคะประมาณหนึ่งร้อยบาทเนาะ โอ้ตังค์มีที่หรือก็ว่าจะว่ากระเป๋าตังค์ไม่เอามา
จ่ายตังค์ แหม
คิดว่า
เนียนนะเรา
ให้แม่ ให้แม่เลี้ยงเลี้ยงหน่อยเอ้ย
ใครเป็นแม่เลี้ยง
จ่ายให้หน่อย
เอออันเสียง
โอ้ <laughs> ใส่ได้เลยไหมฝนตกด้วย
คนบ้าอะไร
นี่ใส่เลย
ไป เอาร่มแล้วเอาร่ม
นี่มาโซนของกินอีกแล้วจะมากินอะไร เปล่าเงิน
ข้าว
ไหนบอกว่าไม่กินข้าว <laughs>
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เนอะนางเนี้ย
เราแรงมีลูกชิ้นวัวลูกชิ้นหมูมีเก้เกาโกมีนั่งในตั้งในกลางๆเรา
ฮะ ตีไหน ตีนี้เลยเหรอเคยกินเหรอ อ๋อที่นี่ อ๋อ ข้าวซอยก๋วยเตี๋ยว <laughs> ลูกจิ้นหมู
ตึกทุบอยู่ในพังแน่เนี่ย
<laughs> ทำลูกชิ้นอยู่นะคะ <laughs> ดูสิ โอ้คิดว่าเป็นซากันในนอเป็นทุบกันในนอ คิดว่าเขาสะ ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยเฮ้ยข้าวซอยนี่เหรอ อ๋อ มีข้าวซอย น้ำใสเหรอ มืดๆนิดนึงอ่ะ ดูอุ่นๆมาแล้วแทมแทมแทม คิดว่าจะพามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสิ
นี่เหรอ
<laughs> ใช่
ไม่รู้
มากินน้ำ
ไม่บอกว่าอยากกินน้ำตก
อ่าข้าวซอย เฉย โอ้ควันเต็มเลย อันนั้นอะที่นี่มืดนิดนึงนะคะ ก็เลยแบบว่าภาพไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ
ใช่
เพราะว่าฝนตกเนาะเมื่อวานก็เหมือนฝนจะตกอะลมทั้งวันเลยนะคะ แต่ก็ไม่ออกนะคะ วันนี้ก็ฝนตกเฉย <laughs> คิดยังไง คิดไว้ คิดไว้จะมาเที่ยวไหนบ้าง
เยอะมาก
เยอะมากนะ พอมาฝนตก ตอนนี้ รู้สึก
ก็ไม่เป็นไร
รู้สึก รู้สึกอยากจะนอน <laughs> ตอนเนี้ย
รู้สึกเหรอรู้สึกอยากนอนไม่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่หรอ
อืมอยากนอนไม่เท่าไหร่อยากเที่ยวอ่ะอยากไป
อยาก
ดอยเหมย
อยากไปดอยเหมย แต่ว่าฝนตกแบบนี้มันจะ โอ้ มันจะสวยเหรอ
นั่นไง
นี่ปรุงนะ อ๋อ ปรุงให้เหรอ
อืมก็ใส่ให้ก่อนไง
ใส่ให้ก่อนไม่อร่อยเพิ่ม
เออเดี๋ยวเพิ่มเอง
โอ้ทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวตอนเช้าด้วยกันค่ะดูควันชีคือจะบอก
ค่ะ
<laughs> คือมันมืดเนาะต้องส่องแสงโทรศัพท์ของน้องหลาว อร่อยไหมเนี่ยปรุงให้ลองชิมดู รู้รสชาติเลย อร่อยอยู่อร่อย อร่อยอร่อย
ไม่รู้รสชาติเลยเหรอเนี่ย
มันอาจจะตอนเช้าแบบว่า มากินอะไรแบบเนี้ยมันจะแบบว่าไม่ค่อยชินไง <laughs> ไม่ค่อยชินไง
โอ้รสชาติไม้อันนี้เหรอ
เหมือนมันหรอ
มันเหมือนกันเลยอันนี้กับอันนี้ <laughs> เพราะเราปรุงคนปรุงคนเดียวกันไงไม่เหมือนกันได้ไง
อ้าว คนปรุงคนเดียวนะ
ถือว่าน้ำหนักมือดี
นี่คือผักส้มผักส้มจะไม่กินหรอกเขาเอามาให้อืมดูควันก็รู้นะคะ ว่าร้อนแล้วก็อร่อยมาก โอเคเราก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ แล้วคุณป้ากับคุณลุงเขาไปหาหมอแล้วค่ะ ก็เลยแบบว่าตอนนี้ก็อยู่กันสองคนเนาะแล้ว
นอนรออยู่ในห้อง
<laughs> แล้วเราก็จะมาลองถามสาวสวยเมืองยางนะคะว่า
ใช่
ทำไมชอบเชียงเชียงตุงมากเหรอทำไมมาบ่อยมากเลย หน้าตาเหมือนกันไหม <laughs> หน้าตาเหมือนกันไหมก่อนแรกหน้าตาเหมือนกันไหมคือดูดี
เดี๋ยวนะ ไม่เหมือนฉันสวยกว่า
อะไรต่อยกันดีไหมต่อยกันดีไหม
ว่าไปว่าไป
โอเค คิดยังไงอ่ะ
คิดยังไงที่มาเที่ยวอ่ามาเที่ยวเชียงตุงเหรอก็อย่างที่เคยบอกไปเนาะว่าแบบเชียงตุงมันมีที่เที่ยวเยอะเยอะกว่าเมืองยางแล้วก็เมืองยางจะไม่ไม่ค่อยมีที่เที่ยวเท่าไหร่แล้วก็
ใช่
มีถ้ามีงานก็จะจะจะรีบมาเลยถ้าเชียงตุงอ่ะเพราะว่าจะมาเที่ยวเลยไงแล้วก็มาหาพี่บัวฟองเราอ่ะ
อ่าเหรอ
ใช่
คือจะบอกว่าเชียงตุงมันก็ไม่มีอะไรนะคะหรือว่า
<laughs> แต่มัน มันมันมีแต่มันมีไม่ได้หมายถึงแบบเออมันเหมือนแบบเชียงตุงแบบใหญ่ๆเลยประมาณนี้นะแต่ว่าเมืองยางเราเล็กไงก็เลยแบบเห็นเชียงตุงเป็นเมืองใหญ่นะคะก็จะแบบเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็เหมือนเชียงตุงเห็นไทยขี้เหล็กใหญ่กว่าอะไรเงี้ย
ฮะ อ่า ก็อยากเที่ยวเนาะ
ใช่ก็ประมาณนั้น
อ่า ก็นั่นแหละ ถ้าเหมือนน้องอยู่เชียงตุงคือแบบไม่มีที่เที่ยวเลยหรือว่าอยู่แต่บ้านเขาแบบว่าวันอะไรแบบนี้ก็ไม่ไปเที่ยวกับเขาเลยไม่รู้มั้งว่าที่ไหนวันไหนวันไหนต้องเที่ยวที่ไหนนะ <laughs> มันคือจะมีวันอะไรคริสต์มาสอะไรต่างๆไงคนอื่นไปเที่ยวแบบเหมือนลอยเหมยลอยบางควายอะไรประมาณเนี้ยเขาไปเที่ยวแต่น้องอะอยู่บ้านวันนั้นอะ <laughs> วันที่สำคัญคนคนเที่ยวเยอะมากคือแบบอยู่บ้านค่ะก็
ไม่รู้อะไร
เออก็ที่เมืองยางก็มีอยู่นะน้องก็เคยไปบ่อยไปบ่อยแต่ว่าอ่าช่วงหนาวแบบนี้ไม่มีที่เที่ยวเนาะมันจะมีเหมือนตอนสงกรานต์แบบนี้เอ่งตอนสงกรานต์นี่คือแบบไปเที่ยวเมืองยางคือสนุกมาก
อืม ใช จริงเหรอ
ใช่จะจะชอบที่เมืองยางนะเพราะว่ามันจะมีแบบว่าอ่าอันอีสังก็เป็นห้องสมาธินะไหน
มีไหม
สิ่งที่ลงลงนะ
ที่สมัยอยู่ลงโล
อ่าผาผาเป็นมาหินนะ
สักอย่าง
เออซบยางมันคือจะเป็นน้ำที่แบบว่าใสๆเลยนะแบบว่า
ใช่ มันเป็น
โอ้โหคนไปเที่ยวแบบนี้นะคะก็สนุกมากไปอยู่ที่เมืองยางอะชอบที่นู่น
น้ำหลวย
น้ำหลวยแต่ว่าน้ำตกนะทุกคน
น้ำตกไม่มีนะ
<laughs> เฮ้ยเขาบอกว่าน้ำตกไงคือแบบเขาเออแบบว่าขังแบบว่าเป็นห้องซะตั้มน้ำไว้ไหมปั๊มตั้มน้ำไว้ให้ไหนปล่อยอินหนึ่งเด้ไปน้ำตกเด้
อะไรในหัว
อ่าตีอันประสานน่ะ
ไอ้ก็หู้อยู่แต่ว่าเป็นห้องใช่ไหม
เป็นห้องตั้งน้ำมะตับ
ตับน่ารักครับอันนี้เนาะ
เป็นห้องซะ
เออ
เออนั่นแหละคือจะบอกว่ายังไงอะ
เมืองยางเขาเรียกน้ำตกนะคะแต่จริงๆมันไม่ใช่ถ้า
มันไม่ใช่น้ำตก
คิดว่าน้ำตกที่แบบสูงๆเลยตกลงมาแต่จริงๆไม่ใช่นะคะถ้าไปถึงแบบเนี่ยน้ำตกอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันมันเป็นสายน้ำนะแล้วเขาเขาไปแบบว่า
มันมีสายน้ำแล้วเขาก็จะมามาก่อให้มันเป็นแบบเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นลงมาแล้วน้ำมันก็จะไหลลงมาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น
ทำ ก่อให้ ใช่ น้ำไหลลงมาแบบนี้แล้วก็คนไปเที่ยวแล้วทุกคน
ใช่ เขาจะเปิดเฉพาะตอนสงกรานต์นะคะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าไม่ ถ้าไม่ถึงสงกรานต์เขาจะไม่ไม่เปิดเพราะว่าเขาทำนานะคะ เขาทำนาแล้วก็ตอนสงกรานต์เขาก็จะเปิดเปิดให้เที่ยวนะคะ
ใช่
เนี่ย
ก็จะเป็นสายน้ำแบบนี้เองแล้วก็ไปต่อไปแบบว่าไปตับนั่นแหละคือแบบไปก่อแบบว่าแบบเนี้ยแล้วก็ไปซั้นเหมือนวันไลแบบเนี้ยน้ำก็จะตกมาแบบนี้ใช่ไหมติ้ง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 แบบนี้เขา
ใช่ ใช่ก็เลยติดใจ <laughs> ก็เลยติดใจอาเซีย
ไม่ใช่มันมันน่ารักดีอ่ะคือแบบเออไปเที่ยวเขาบอกว่าไปเที่ยวน้ำตกกันแบบนี้เขาบอกแบบนี้นะแบบว่าเออก็คิดว่าจะเป็นน้ำตกสูงๆอะไรต่างๆอ่า
ใช่ ก็ตอนนั้นก็พาไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็ไปไปนั่งไงไปนั่งเฮ้ยไหนน้ำตกคือแบบอันนั้นเลย
อืมก็ไป เออก็ถามก็ถามแบบถามน้ำตกเนี่ยน้ำตกแล้วก็พี่โอฟังก็แบบนี่เหรอน้ำตกเนี่ยก็แบบอืมก็มึงยังไม่มีก็เรียกแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ามันก็มีร้านหนึ่งร้านสองร้านแบบนี้เองแล้วก็ไปนั่งกินชิลๆแบบนี้เองนะคะแต่ก็สนุกไปอีกแบบนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เขาไม่มีให้เที่ยวไงสงกรานต์ถึงสงกรานต์ต้อง ค่อยให้เที่ยวอะไรเงี้ยก็แบบก็แห่กันไปเลยสงกรานต์เนาะคนเยอะเยอะ
ใช่เหมือนแม่น้ำหลวยแม่น้ำอะไรแบบเนี้ย
ใช่
มันจะแบบว่าเขาก็ทำแบบนั้นแหละเหมือนน้ำตกแล้วก็ไปเล่นน้ำอะไรแบบเนี้ยเออ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ก็ถ้าแบบว่าเคยเคยเที่ยวแบบนั้นแล้วมาเที่ยวเชียงตุงที่น้ำตกเชียงตุงคือเขาไม่ให้เล่นไง อันนั้นเขาให้เล่นเขาให้เล่นนะคะ
อืม แต่ก็ ที่สิบสามหลัก
อ่าสิบสามหลักคือมันเป็นเอ็นสิบสามหลักเออมันคือเป็นน้ำ
น้ำไหล สาย
แม่น้ำแล้วก็มีหินอะไรแบบเนี้ยจุดถ่ายรูปคนก็ไปเที่ยวเยอะแล้วก็เป็นสถานที่เที่ยวที่เออแบบว่ากว้างเนาะแล้วก็คนขายของก็เยอะ
อืมก็มันน่า อันนั้นกว้าง อันนั้นกว้างจริงไง
นะคะ ก็เลยชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบใช่เพราะ
ใช่
ไม่ยังไม่เคยมาสงกรานต์เชียงตุงไงก็ก็อยากไปแต่พี่โอฟองเคยไปสงกรานต์ที่เมืองยางแล้ว
ใช่โอ้ต่างคนต่างชอบมาเราแลกกัน <laughs> แลกเปลี่ยนกัน
อืมแล้วก็แลกเปลี่ยนกันไง แล้วก็ต่างอะไรน้องเหากันอยู่เมืองยางก็จะชอบเชียงตุงพี่พี่บัวฟองอยู่เชียงตุงก็จะรู้สึกเอ่อหลงไหลแดนเมืองยางนิดนึงอะไรแบบนี้ถึงมันถึงมันไม่ไม่กว้างแต่ก็มันดูธรรมชาตินะคะ
เออ ใช่ ใช่ค่ะก็เราเปลี่ยนกันไหม <laughs> เปลี่ยนห้องกัน
เปลี่ยนอะไรอะ
<laughs> แล้วจะไปนอนที่ห้องหลาวไงหลาวก็มาเป็นตัวพี่พี่ไปเป็นตัวหลาว
ได้ ได้ เบื่อเมื่อไหร่ก็ แล้วค่อยสลับกันอีกที
สลับสลับมาสลับเลยปึ้ง
<laughs> ไม่ได้นะแบบนี้นี่ไม่ได้นะอย่างเงี้ย
<laughs> สลับได้ ก็นั่นแหละก็จะแบบว่าอยู่เชียงตุงก็ชอบเมืองยางอยู่เมืองยางก็ชอบเชียงตุงเนาะเพราะว่ามันจะแบบว่าเราเที่ยวบ่อยแล้วไงถ้าว่าบ้านเมืองเนาะอ่าใช่ค่ะ
ก็แลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนกัน
ก็ ถ้าเหมือนเชียงตุงนี่จะ ตอนช่วงหนาวนี่คือแบบจะไป ดอยเหมยเนาะดอยเหมยแล้วก็ดอยปังควายแล้วก็ที่ไหนอีกอะ มันจะมีอยู่เนาะน้ำปุ่ง
ใช่น้ำปุ่ง
น้ำปุ่งคือตอนนี้คือเขาเปิดให้เขาไม่เปิดร้านเนาะที่น้ำปุ่งอะแต่เขาบอกแบบนั้นนะไปนั่งกินได้อยู่
เหรอ เนี่ยซื้อข้างนอกเข้าไปเหรอ
อ่ะ ใช่ค่ะ
กินแล้วก็เก็บเก็บเอง
ใช่เก็บเอง
อื ประมาณ
เก็บเองแต่ไม่รู้นะคะตอนนี้ก็แบบว่าจะไปเที่ยวนั่นแหละไปเที่ยวที่ไหนได้ก็ไปเที่ยวที่นู่นเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วรอติดตามทางคลิปน้องเหล่าเงิน
น้องเรียนค่ะ
เชียงเอ้ยน้องหลาวเงินเชียงตุงแล้ว
เออไม่ใช่
<laughs> น้องเหล่าเงินเมืองยางนะคะ
สลับกันแล้วเหรอ <laughs> ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่าแล้ว ฝากติดตามเอ่อพึ่งช่องใหม่เนาะแล้วก็โปรโมทให้พี่พี
ช่องใหม่
เอฟ ซี ทุกคนก็ไปติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหปากหวานจังเลย
ก็มีมีช่องอ่าพี่บัวฟองชื่อดังนี่มาโปรโมทให้ก็ต้องขอบคุณนะคะ
โอ้โห ไม่หรอก เดี๋ยวก็มาถึงพี่แล้ว <laughs> ค่ะก็จะมีสามที่เนาะเหมือนที่แบบนี้เองถ้าตอนสงกรานต์ก็จะมีแบบว่าน้ำ
อืม
น้ำน้ำนี่ใช่ปะ สิบสามลักสิบสามลัก
อืม
นั่นแหละ ก็เที่ยวตาม แล้วก็มีแค่นี้เองอะ ทำไมติดใจจังเลย
เอ้า ก็อยู่อยู่เมืองยางมันก็
<laughs> มันก็มีจุดถ่ายรูปอีก
เบื่อเบื่ออยากไปที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ย
อ่า ก็ตอนนี้ยังเรียนอยู่ไหมน้องหลาวเงิน
ไม่เรียนแล้วค่ะ
อ่าไม่เรียนแล้วนะ
ไม่เรียนแล้ว
เหมือนกันเลยตกตาสิบ <laughs> ดูหน้าคนตกตาสิบสิ
<laughs> ไม่จบเลย
ไม่จบนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ปีเดียวเอง
ปีเดียวใช่คือเข้าปีเดียว เอ่อเข้าแล้วก็ รู้ว่าจะตกก็แบบ
ตกมาแบบว่าขึ้นขึ้นขึ้นไปใช่ไหมขึ้นจากเหมือนวันไรอ่ะแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ตกมาครั้งเอาลงเจ็บมากเลยตกแค่ครั้งเดียวไม่รู้สึกฉันอะตกสองครั้งรู้สึกมากเจ็บ
อันนี้ไม่รู้สึกไม่รู้สึกจริงอันนี้ไม่รู้สึกจริง ไม่รู้ทำไม
ตกสองครั้งไงทุกคนคือแบบขึ้นไปแล้วก็ตกแล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ตกไปอีกอ่ะก็เลยว่า
<laughs>
รู้สึกว่าเจ็บสุดๆเลยนะคะ
อืมไม่ลองขึ้นอีกปีนึง เผื่อจะผ่านก็ได้
ไม่ละไม่ละ ก็ก็คือแบบคิดยังไงอ่ะมันก็จะเสียค่าเทอมเยอะอะก็เลยแบบว่า
อืม
ไม่เข้าเลยดีกว่าเพราะว่า ออกมาก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกัน
<laughs> เชื่อออกมาออกมาทำงานดีกว่าแต่ไม่ออกมาก็ไม่มีอะไรทำ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกันแต่ว่าตอนเข้าก็แบบว่าสบายเนาะคือแบบพ่อแม่ให้ตังค์อะไรไปกินนู่นกินนี่แบบว่าสบายอ่ะคือแบบ
เออ ไม่ต้องทำอะไร
มาออกมาก็ต้องทำ <laughs> ต้องทำค่ะก็หาเงินด้วยตัวเองอะไรต่างๆนะคะตอนแรกก็เป็นแม่ค้าน้องหลาวเงินก็เป็นแม่ค้า
ใช่ค่ะแม่ค้าเหมือนกัน
แม่ค้าคือตอนนั้นจะมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคนก็ ตอน แบบว่าตกตาสิบใช่ไหมปีสองพี่ตกตาสิบปีสองแล้วน้องหลาวเงินตก
ขึ้นขึ้นปีหนึ่ง
ปี ปีหนึ่งอ่ะตกเอ้ย
น้องหลาวได้ปีหนึ่งปีหนึ่งแล้วก็
ปึ อ้อ
พี่บัวฟองปีสองแล้ว
ปิดเทอมเนาะอ่ะปิดเทอมเนาะตอนปิดปิดเทอมสิเราเปิดร้านอะ
เปิดร้านเลย
ส้มตำไง
ก็ปิดเทอมแล้วไง
เออปิดเทอมไง
ก็ตอนปีตอนก็ตอนพี่ขึ้นสองปีแล้วอ่ะเนอะแล้วน้องหลังก็ขึ้นปีหนึ่งแล้วก็
อืม
ตกไงแล้วก็
ใช่
เปิดร้าน
ใช่ ค่ะ ที่เมืองยางก็เปิดร้านน้องหลาวเงินกับน้องศรีนวล <laughs> เปิดร้านส้มตำที่เชียงตุงก็เปิดร้านส้มตำนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ขยายมาเป็นเอาขยายไม่ใช่ <laughs> แยกย้ายมาทำ
แยกย้ายกันมาทำ YouTube
YouTube เหมือนกันหมด
<laughs> เหมือนกันหมด
ตอน ร้านก็ร้านส้มตำ
ร้านส้มตำนะคะ
แล้วก็เริ่มจากร้านส้มตำก็มาเป็น YouTube ถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ อ่ะที่ผ่านมาก็จะขายส้มตำแม่ค้าส้มตำหมดเลยนะคะ ดู
ใช่ค่ะ
<laughs> ดูจะมีใครเข้าร้านไหมเอ่ย <laughs> ก็จะ
มีไหมอะ
เออก็คือแบบว่าก็อยากเปิดอีกแหละทุกคน
ก็อยาก
ถ้าแบบว่า
ใช่อยากเปิดอยู่
อ่าสถานการณ์ดีขึ้นก็อยากเปิดเนาะแล้วก็อีกอย่างก็อยากถ่ายคลิปด้วยมันมีสองสองอย่างอะจะเลือกยังไงดี ก็ต้องรอติดตามดูค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะไปเที่ยวแล้วเนาะแล้วก็ขอตัวลาตรงนี้เลยเพราะว่าเมื่อกี้ไปตลาดมาก็ฝนตกนะทุกคน
ใช่ค่ะ
คือจะบอกว่าจะไปเที่ยวดอยเหมยก็ไม่ใช่มั้งแบบเนี้ย
อืมเราก็ไม่รู้เนาะ
<laughs> ฝนตกคือดอกซากุระนี่คือแบบมันมากับแบบเหมือนหมอกเหมยแบบนี้ มันจะสวยแต่นี่ฝนตกจะสวยแค่ไหน หรือว่าจะไปตอนฝนตกนี้หรือเปล่าหรือว่าเดี๋ยวค่อยไปนะคะแล้วติด
เราก็ไม่รู้เนาะ
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ ติดตามน้องหลาวเงินเมืองยางแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้อง บัวฟองด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ